การกดแตรของเมืองอินเดียเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง นะก็ ฟังแล้วฟังอีกเนี่ยนั่งมาตลอดทางนี่ ก็แปลกๆดีเหมือนกันจากที่ไม่เคยได้ยิน ก็ได้ยินตลอด ได้ยินถึงขนาดเข้าไปฝันในฝันเลย มันก็เดินอยากเดินข้ามถนนตรงไหนก็เดิน ดังคำโบราณที่บอกว่าการข้ามถนนด้วยดูที่ดูทางก็คือมีพระเด็กเจ๊กหมารวมทั้งแขกด้วยนะตอนนี้ ก็ไม่เห็นก็ การซื้อของการอะไรต่างๆก็ เห็นทางร้านต่างๆส่วนมากคนขายก็จะเป็น ผู้ชายซะส่วนมากนะก็จะไม่มีผู้หญิง ผู้หญิงจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกมากกว่า ผู้ชายก็จะทำมาหากิน แล้วก็ทุกคนที่นี่ก็ผู้ชายจะกินหมาก จะไม่ค่อยเห็นคนสูบบุหรี่